สวัสดียามเช้าๆ จ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับนายพรานต้อมกับพรานหญิงนุชคือเก่าจ้า กรีดยางแล้วพรานหญิงนุชก็พามาหาปลาชะโดจ้า ตอนนี้นายพรานเฮาเพิ่นก็หมานแล้วจ้า สองโตแล้ว เพิ่นกำลังปลดเบ็ดออกจากปากปลาจ้า
2 โล 5 2 โล 6 นั่นนี่
มันกินเลิกเนาะ
กินเลิก นึกอม
ต้องได้ใส่คีมหนีบออกพุ้นเด้อจ้า
มักกัดคน
เพราะว่าเพิ่นมักกัดมือคน ได้ตัวน้อยตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ตัวหนึ่งจ้ะ 2 โลกว่าจ้ะตัวใหญ่ ตัวน้อยก็อาจจะบ่ฮอดโลดอก ประมาณ 8-9 ขีดจ้ะ หมายของเฮามื้อนี้กับเขื่อนห้วยหลวงคือเก่าจ้า ลมน้อยๆ บรรยากาศเย็นๆ แต่ว่าแดดฮ้อนๆ พี่น้อง นายพรานเพิ่นก็พามาหากับข้าวจ้ะ กรีดยางแล้ว เหยื่อของเฮามื้อนี้ก็เป็นปลาไหลคือเก่าจ้ะ มื้อนี้บ่มีกบ พรานหญิงนุชบ่ได้กบมาจ้ะ ทางนอกก็ลมแฮงเนาะจ้ะ แต่ว่าข้างในหม่องที่เฮาหมักปลาโดนี่บ่แฮงปานใดจ้ะ นายพรานเพิ่นก็กำลังสิแต่งหมากเบ็ดแต่งเหยื่อ คันเฮาได้ปลาแล้วเฮาก็เช็คล่ะจ้าว่ามีหม่องใดชำรุดบ่ หมากเบ็ดแหน่ สลิงของเฮาแหน่ล่ะจ้า คือมื้อนั้นบ่ได้สลิงขาด หมากเบ็ดที่พรานหญิงนุชใช้ก็สิเป็นหมากเบ็ดเบอร์ 6 แหน่ 7 แหน่ล่ะจ้ะ เพราะว่าปลาไซส์บ่ค่อยใหญ่ปานใดจ้ะ ไปจ้า ไปลุ้นต่อนำกันเลยจ้า ฮ้อนแล้วจ้า บรรยากาศเฮา พรานหญิงนุชก็ได้นั่งหลีอยู่ฮ่มจ้ะ เราจะพาเบิ่งฮ่มของพรานหญิงนุช นี่จ้ะ หักไม้ผักกระถิน มาเสียบใส่ท้ายรถนี่ละจ้ะ แดดมันฮ้อนจ้า ใกล้เที่ยงแล้ว พรานหญิงนุชก็นั่งขอกหมอกอยู่นี่ เฮาตีหมักไว้ก็นั่งลี้อยู่เทิงในฮ่มนี่ละจ้ะ เบิ่งจ้ะ พุ้นฮ้อนคัก นั่นละจ้ะ ทางที่เขามาตีปลาชะโดจ้ะ เข้ามานำริมเขื่อน นายพรานเฮาเพิ่นก็ไปตัดหญ้ามาเฮ็ดฮ่มให้พรานหญิงนุชจ้ะ ส่วนนายพรานเฮาก็สู้ตายอยู่แดดพุ้นละจ้า จักหน่อยเพิ่นฮ้อนเพิ่นก็ม่นเข้ามาฮ่มจ้ะ ฝั่งนั้นเพิ่นก็ตีหมักถิ่มไว้เด้อจ้า
กรีดยางบัด
ไปจ้าพี่น้อง ได้เวลาอวยเมือแล้วจ้า ลูกสาวกำลังเลิกโรงเรียนแล้ว มื้อนี้พรานหญิงนุชกะหมานอยู่จ้า
สองตัวครับ
จ้า ได้สองตัว มื้อนี้หมานอยู่สองตัวจ้า ได้เวลาอวยเมือแล้ว นี่ล่ะจ้า หมายมื้อนี้ นายพรานเฮาเพิ่นกะกู้เบ็ดแล้วจ้า นี่เพิ่นกำลังเก็บเบ็ดกู้เบ็ด สิเตรียมเดินทางเมือบ้านจ้า ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของพรานหญิงนุชลูกหาบสายเลาะเด้อจ้า ไปจ้า บัดพรานหญิงนุชก็สิเข้าไปอยู่ในรถก่อนจ้า ฮ้อนแดดแล้ว
มอไซค์มาแล้ว มอไซค์เที่ยวอ่ะ
สิขี่บ่หรือสิเอาขึ้นรถ เพิ่นว่าเอามอไซค์ขึ้นรถเมือนำว่าซั่นจ้ะ บ่มีคนขับเมือ ไปจ้า เดี๋ยวพรานหญิงนุชสิเอามอไซค์ไปขึ้นท้ายรถก่อนจ้า สวัสดีจ้า